งตระหง่าน สวยๆ มีทุ่งผักกระเฉดดอกสีเหลือง มีทุ่งน้ำนะคะ มะขามนะคะ ต้นไม้เขียวๆงามๆบ้านเพื่อนๆตกไหมเนาะ ฝนตกบรรยากาศดีดี ท้องไร่ท้องนา กล้วยไม้ช้างกะ ใบหนาๆเลยค่ะเพื่อนๆสวยมากเลยนะคะ เปลี่ยน รักษาสุขภาพเดินทางไปทางไหน ก็ขอหนองน้ำสวยๆ ต้นหญ้าปากกกนะคะ เอาบรรยากาศฝนตกมาให้เพื่อนๆรับชม ยามเช้าวันเสาร์ค่ะเพื่อนๆ เวลานี้ฝนตกนะคะ ที่อำเภอศรีบุญเรืองจ้า ส่งกำลังใจสร้างกำลังบวกให้เพื่อนกล้วยไม้ช้างกะ ใบหนาๆเลยค่ะเพื่อนๆสวยมากเลยนะคะ เพื่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ ช่วงนี้ฝนตกอากาศเพื่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ ช่วงนี้ฝนตกอากาศเปลี่ยน รักษาสุขภาพเดินทางไปทางไหน ก็ขอหนองน้ำป่าทูบสวยๆค่ะเพื่อนๆ เพื่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ ช่วงนี้ฝนตกอากาศสวนน้อยๆของรัฐด้วยนะคะ ฟังเสียงฝนค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าต้องให้ ปลอดภัยเฮงๆปังๆทุกท่านนะคะ สวัสดีและขอบคุณค่ะ ค่ะ ฟังเสียงฝน บรรยากาศน่านอนมากเลยนะคะเพื่อนๆ ชมบ้านเพื่อนๆตกไหมเนาะ ฝนตกบรรยากาศดีดี ท้องไร่ท้องนาทุ่งตระหง่าน สวยๆ มีทุ่งผักกระเฉดดอกสีเหลือง มีทุ่งน้ำนะคะ ให้ ปลอดภัยเฮงๆปังๆทุกท่านนะคะ สวัสดีและขอบคุณค่ะ กล้วยไม้ช้างกะ ใบหนาๆเลยค่ะเพื่อนๆสวยมากเลยนะคะ สวน น้อยๆของรัฐด้วยนะคะ ฟังเสียงฝนค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าต้นกล้วยไม้ช้างกะ ใบหนาๆเลยค่ะเพื่อนๆสวยมากเลยนะคะ ฟุ้งตระหง่าน สวยๆมีทุ่งผักกระเฉดดอกสีเหลือง มีทุ่งน้ำนะคะค่ะ ฟังเสียงฝน บรรยากาศน่านอนมากเลยนะคะเพื่อนๆ ชม ในวันฝนตกพรำๆนะคะ หนองน้ำสวยๆ ต้นหญ้าป่ากกนะคะ เอาบรรยากาศฝนตกมาให้เพื่อนๆรับชม ส่งกำลังใจสร้างกำลังบวกให้เพื่อนมะขามนะคะ ต้นไม้เขียวๆงามๆกล้วยไม้ช้างกะ ใบหนาๆเลยค่ะเพื่อนๆสวยมากเลยนะคะ เปลี่ยน รักษาสุขภาพเดินทางไปทางไหน ก็ขอให้ ปลอดภัยเฮงๆปังๆทุกท่านนะคะ สวัสดีและขอบคุณค่ะ เพื่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆช่วงนี้ฝนตกอากาศบ้านเพื่อนๆตกไหมเนาะ ฝนตกบรรยากาศดีดี ท้องไร่ท้องนาเพื่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆช่วงนี้ฝนตกอากาศสวน น้อยๆของรัฐด้วยนะคะ ฟังเสียงฝนค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าตก ในวันฝนตกพรำๆนะคะ ให้ ปลอดภัยเฮงๆปังๆทุกท่านนะคะ สวัสดีและขอบคุณค่ะ ข้าวเขียวขจีค่ะเพื่อนๆมี สวนอ้อยป่าอ้อยนะคะ มีต้นตาลสู้ให้ ปลอดภัยเฮงๆปังๆทุกท่านนะคะ สวัสดีและขอบคุณค่ะ ให้ ปลอดภัยเฮงๆปังๆทุกท่านนะคะ สวัสดีและขอบคุณค่ะ ค่ะ ฟังเสียงฝน บรรยากาศน่านอนมากเลยนะคะเพื่อนๆ ชมให้ปลอดภัยเฮงๆปังๆทุกท่านนะคะ สวัสดีและขอบคุณค่ะ กล้วยไม้ช้างกะ ใบหนาๆเลยค่ะเพื่อนๆสวยมากเลยนะคะ เพื่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ ช่วงนี้ฝนตกอากาศค่ะ ฟังเสียงฝน บรรยากาศน่านอนมากเลยนะคะเพื่อนๆ ชมหนองน้ำสวยๆ ต้นหญ้าป่ากกนะคะ เอาบรรยากาศฝนตกมาให้เพื่อนๆรับชมสวนน้อยๆของรัฐด้วยนะคะ ฟังเสียงฝนค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าต้นกล้วยไม้ช้างกะ ใบหนาๆเลยค่ะเพื่อนๆสวยมากเลยนะคะ คุ้งตระหง่าน สวยๆ มีทุ่งผักกระเฉดดอกสีเหลือง มีทุ่งน้ำนะคะคุ้งตระหง่าน สวยๆ มีทุ่งผักกระเฉดดอกสีเหลือง มีทุ่งน้ำนะคะ ยามเช้าวันเสาร์ค่ะเพื่อนๆ เวลานี้ฝนตกนะคะ ที่อำเภอศรีบุญเรืองจ้า บ้านเพื่อนๆตกไหมเนาะ ฝนตกบรรยากาศดีดี ท้องไร่ท้องนาเพื่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ ช่วงนี้ฝนตกอากาศหนองน้ำป่าทูบสวยๆค่ะเพื่อนๆ ยามเช้าวันเสาร์ค่ะเพื่อนๆ เวลานี้ฝนตกนะคะ ที่อำเภอศรีบุญเรืองจ้า สวนน้อยๆของรัฐด้วยนะคะ ฟังเสียงฝนค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าข้าวเขียวขจีค่ะเพื่อนๆ มีสวนอ้อยป่าอ้อยนะคะ มีต้นตาลสู้ต้นอะไรนะคะ แต่ใบสวยมากเลยค่ะ เป็นไม้เลื้อยไม้เถานะคะ ขึ้นต้นสวนน้อยๆของรัฐด้วยนะคะ ฟังเสียงฝนค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่า ส่งกำลังใจสร้างกำลังบวกให้เพื่อนหนองน้ำป่าทูบสวยๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ฟังเสียงฝน บรรยากาศน่านอนมากเลยนะคะเพื่อนๆ ชมเพื่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ ช่วงนี้ฝนตกอากาศสวนน้อยๆของรัฐด้วยนะคะ ฟังเสียงฝนค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าตกหนองน้ำสวยๆ